โอ้ โอเคนะครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่ที่ผมศูนย์สองมาด้วยกันกับ Hexxit ว้าวไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะครับสำหรับ mod pack นี้นะหายไปเป็นปีเป็นชาติเลยนะครับผม ก็นะครับวันนี้ก็จะกลับมากันทำต่อนะครับ ซึ่ง ผมจะทำแบบจริงจังแล้วนะฮะคือตอนแรกเราต้องมาตัดต้นไม้ก่อนครับ อ่า เสียงอาจจะยังไม่ชัดเจนนะเพราะว่าเพิ่งโหลดและใส่เลยนะฮะพอดีตอนจะเริ่ม cast ใหม่ๆมันไอ้นี่มันมี เออข้อผิดพลาดนะผมก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับโหลดลบแม่งแล้วลงใหม่เลยนะครับผม ปึ๊บผมคิดว่าผมไม่อยากจะตัดอะอยากให้แบบดูกันเต็มที่ประมาณยี่สิบนาทีต่อ part นะฮะ ไม่อยากตัดเลยจริงๆคลิปนี้ ไม่ไม่อยากตัดนี่หมายถึงว่าไม่อยากที่จะให้มันแบบเออกอไปเลยสักวินาทีเดียวนะฮะ เสียงดังเกินนะฮะแป๊บนึงครับปรับก่อนอ่า เอฟ โอ วี อยู่ที่ประมาณ ขอเก้าสิบแล้วกันอ่าผมจะได้ดูสะดวกหน่อย อ่าโอเคครับเราก็อยู่ในโลกนี้ก็เหมือนเดิมครับทำชุด H ด้วย Hexical กันนะฮะ ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงหรือว่าจะเป็นอะไรก็ตามเราจะต้องทำมันให้ได้นะครับผมอ่าถ้าผู้ชมที่อยากให้ผมทำ challenge อะไรเกี่ยวกับ mod Hexxit นี้สามารถคอมเมนต์มาได้นะฮะเพราะผมจะพยายามทำให้สุดกำลังนะและผมจะ ไม่มีทาง format เครื่องนี้ได้ครับเพราะมันคือโน้ตบุ๊ก <laughs> อ่า โอเคเราขุดไปแค่นี้ก่อนเนาะแล้วก็ขึ้นครับอ่าถ้าเกิดใครลบเออใคร หนวกหูเรื่องเสียงการ เออเล่นของผมนะแบบคีย์บอร์ดอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาได้ฮะผมจะปรับให้นะฮะ จะได้ไม่ต้อง เออหนวกหูกันนะเรื่องคีย์บอร์ด โอเค part แรกนี่เราต้องสร้างที่อยู่แล้วก็หาเหมืองไว้ก่อนนะฮะ ชึบ เหมือนผมจะตัดผิดส่วนนะอ่าจริงๆด้วย อ่า ชึบ สำหรับซีรีส์ mod pack ที่จะเข้าในปีนี้ที่ผมกำหนดไว้ก็มีแค่ ศูนย์จุดสอง โวลต์นี่น่าจะตามมานะฮะอีกประเดี๋ยวหนึ่งก็ตามมาแล้วก็ mod pack เจ้า Modern Harmony นะครับผมใครที่ยังไม่ดูก็สามารถไปเอ่อกดดูได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้าน description นะครับผม อ่าสำหรับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดู Hexxit ของผมในซีซั่นแรกเดี๋ยวผมจะแปะให้เหมือนกันนะฮะ ถ้า ถ้าถ้าถ้าไม่ติดอะไรอะนะมันต้องไม่ติดดิเพราะเราได้เวลาลงคลิปอยู่แล้วเนาะโอเคครับปิดเทอมนี้ก็จะพยายามอัพคลิปบ่อยๆนะครับผมเพื่อที่จะได้ไม่ ที่จะได้ให้ผมจะกู้คืนวิวตัวเองกลับมาให้ได้ครับ <laughs> เพราะว่ามันลดไปเยอะแล้วนะครับซีรีส์นี้คงจะต้องเป็นซีรีส์ประจำช่องที่ผมต้อง เอองัดออกมานะฮะเพราะว่า มันคือซีรีส์ประจำหลักของช่องผมอะตอนที่เรามี subscribe ประมาณ เอ่อ สองหมื่นนะเนาะ สองหมื่น หมื่นกว่าๆถึงสองหมื่นนะนั่นแหละฮะ เราเป็น เออ เป็น เรียกว่า โปรเจกต์สำคัญของช่องเลยนะ ขาดไปนี่คือเหมือนกับว่าขาดสีสันในการมีเธออยู่ข้างๆกายนะ ทุย อ่ะ โอเคครับ ผมจะทำถิ่นฐานไว้ บริเวณแถวนี้นะฮะ อ่ะ อันนี้เป็น mod pack ที่ใช้เวอร์ชัน หนึ่งจุดห้า นะฮะ หนึ่งจุดห้าจุดสอง ป่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะผม Mod Optifine ไม่มีนะฮะ อ่ะ ลองเดินดูเรื่อยๆก่อนฮะ เดี๋ยว ซูมได้ไหม กดจำไม่ได้แล้วกดอะไรบ้างนะฮะ ขออภัยด้วยจริงๆ ผมเจอที่โล่ง มันเป็นที่โล่งบนภูเขานะฮะ จึ๊บ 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 เฮ้ย ผมเปิด เปิดโหมดอะไร ผมจะเปิดโหมดว่า normal โอเค อ่า ฆ่าไก่ได้ เอ พี ฟึบ ฟึบ เสียงที่ จึ๊บ อ่า เก็บของก็เสียงจะมา ค่อยๆมาทีละตอน ทีละตอน เสียงจะค่อยๆมานะฮะ โอเค เดี๋ยว ผมคราฟได้ โอเค ชึบ ชึบ เออ ถ้า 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 ถ้าเกิดว่าผมจะทำ challenge แบบ ยังไงอะ เราต้องไป Twilight Forest ให้ได้ภายใน part สามเนี่ย มันจะง่ายไปปะ อืม มันก็แค่หาเพชรแล้วก็โยนใส่น้ำ แค่นั้นอะ เออ จะถามทำไม มันก็ง่าย มันก็ง่ายไป โอเค ผมใครที่เจอ Hexical นี่คือดอกไม้สีน้ำเงินน้ำเงินนะ กรุณาบอกด้วยนะว่าวินาทีที่เท่าไหร่ผมจะตามไปเก็บนะฮะ โอเค ผมดูเชิงแล้วผมน่าจะตั้งถิ่นฐานอยู่ประมาณ ถ้าเป็นไปได้อย่าอยู่ลงภูเขาอะ ประมาณตรง forest อ่า ข้างหน้านี้นะครับผมเป็น for forest เราจะไม่ เราจะไม่วิ่งไปนะฮะ อ่า ตรงนั้นเป็นแอ่งน้ำนะฮะ แล้วก็เจอแกะนะฮะ เก็บขาครับ ผมจะต้องรีบทำเตียงก่อน อ่า เพราะว่า part หนึ่งเราจะต้องอยู่ ยี่สิบ นาทีใช่ไหม ผมยังไม่อยากไปเจออะไรในตอนมืด มีขนแกะสามอันแล้วเนาะ โอเค ข้างหน้าเราจะต้องเป็น forest ธรรมดา ธรรมดา อันนี้ อันนี้อะไร เอ้ย เจอ เจอเหล็ก เจอเหล็ก เหล็กใช่ไหม ชัดเจน เจอทองด้วย เจอ redstone ฟับ ฟับ เอายังไม่ฟับ ฟับ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมค่อยมาเก็บทองทีหลังนะ เพราะว่าผมคิดว่าทองมันยังไม่จำเป็นอะไรผมตอนนี้ ที่จริงขุดได้ขุดไปแล้วแหละ ขี้เกียจขุดนะ ขี้เกียจทำที่ขุดเหล็ก เราจะต้อง ถ้าผมทำติดแม่น้ำนี่มัน โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะว่ามันมี เออ เฮ้ย นั่นปราสาทวอลเกอร์ป่ะ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ ไม่เคยเจอ แป๊บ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  อุ้ย ไม่ใช่ปราสาทครับ เป็นเรือใหญ่ครับผม ชึบ เฮ้ย โอ้ย เสียง ปิด ฟึบ ผม อ่า ฟับ พอดีไม่ชอบเสียงใน Minecraft เท่าไหร่นะ เฮ้ย เดี๋ยว จะมืดแล้วเหรอ จริงจัง อ่ะ ยัง ยัง ฟ้ามันแค่ อุ้ย โอ้โห มิตินั้น นะฮะ ใครเคยดูซีซั่นแรกก็น่าจะรู้กันดีนะว่ามันคืออะไรนะฮะ โอเค ข้างหน้าของผมตอนนี้เป็นเรืออับปางขนาดยักษ์นะฮะ ซึ่ง เฮ้ย นั่นโปเกมอนปะ ทุย ไม่ใช่ มอดนี้จะมีได้ไง อ่า โอเค เป็นเรือขนาดใหญ่นะ ผมจะตั้งถิ่นฐานผมไว้ เฮ้ย ตรงนี้ก็มีเรือ ผมจะตั้งไว้ตรงนี้นะฮะ อ่า นี่อะไรเอ่ย cotton cotton นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องทำที่เก็บอีกที่หนึ่งฮะ ฟึบ ฟึบ จุบ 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 อ่า ฟาบ แล้วก็วางโต๊ะคราฟไว้ตรงนี้ แล้วก็วางไม้ ไว้ให้เป็นกรอบๆก่อน ไม่ต้องทอดนะฮะ พอดีไม่ชอบ ไม่ชอบน้ำมัน มุกนี่มุกเหรอ <laughs> อ่า อ่า แล้วก็ทำเป็นสติ๊ก ชึบ แล้วก็คราฟเป็น อ่า stone axe นะฮะ ไม้เบิร์นนี่มันยังเปลี่ยนอยู่ปะ มันเปลี่ยนหรือยัง ยัง เอ้ย เปลี่ยนแล้ว โอเค แต่ตรงขอบๆนี่มันยังไม่เปลี่ยนนะฮะ ในภาค หนึ่งจุดห้า มันจะเปลี่ยนมา หนึ่งจุดเจ็ด อืม เท่าที่ผมจำได้ กินแอปเปิลไปก่อน ฟึบ ฟับ อ่า โอเค ผมรู้สึกเหมือนจะได้เลยแมปรอบนี้จะเป็น เอ่อ สิ่งที่เราทำให้เราได้โชคดีขึ้นนะฮะ ฟึบ อ่า แล้วก็วางไว้ตรงนี้ วางนี่บล็อกไว้ไว้ตรงนี้ ชอบไปกด R นะ พอดีตั้งในภาคล่าสุดผมชอบตั้ง <coughs> ให้มันกด R ให้มันวิ่งนะฮะ ขออภัยด้วยถ้าเกิดมีเสียงแจ๊กแจ๊กแจ๊กเนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม หนึ่ง นี่ก็เอาเป็นตรงนี้ นี่ ฟุบฟุบ เฮ้ย ผิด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  ชึบ มืดแล้วนะฮะ จะมืดแล้ว จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เดี๋ยวเราค่อยเดินสำรวจใน part ที่สองนะครับผมเรือลำนั้นนะฮะ จึ๊บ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 อ่าแล้วก็วางบล็อกไม้ตรงนี้ เดี๋ยวเรายังไม่มีโค เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยทำ แล้วก็เอา แกะมา แล้วก็ทำเป็นจุด save ไป วางฟับแล้วก็ยัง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 นอนไม่ได้ ยังยังไม่มืด ฟับ นอนได้ยัง ได้ยัง นอนจะนอนแล้วนอน นอน ถ้ามันยังไม่ผ่านบล็อกไม้บล็อกนั้นนะบล็อกที่ผมชี้เนี่ย ผ่านยังผ่านแล้วโอเคนอนอ่า แล้วก็ตื่นอ๋อ ผมจะทำให้พื้นมันเป็นพื้นพื้นหินดีไหม ไม่ดีมั้ง ว่าจะถามทำไมเนี่ยเฮ้ย อ่า โอเคครับเราก็ ทำประตูครับตรงนี้ จึ๊บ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  เฮ้ยเดี๋ยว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 สไตล์นี้สไตล์นี้มันใช่เหรอ จึ๊บ จึ๊บอ่า แล้วก็ทำเป็น ประมาณนี้ค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยทำเป็นกล่อง อุ้ย แลก กระตุกนิดหน่อยขอโทษทีครับ อ๋อ ออกอีกกล่องนึง แล้วก็ทำ furnace อันนี้หินยังไม่พอ โอเคเราต้องนี่ต้นอะไรเนี่ยต้นซากุระปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตัดเดี๋ยวค่อยตัด เรือลำนั้นนี่มันต้องมีคนแน่นอนนะผมเห็นกรงสปาแล้วผมเข้าใจอย่างดีเลย กรงสปานะฮะเราเดินเข้าไปปุ๊บเราก็จะเจอคนนะโผล่ขึ้นมาจากกรงสปาแล้วสปาก็จะหายไปนะฮะนี่นี่อะไร เฮ้ย โอ้โหแบล็คเบอร์รี่คิดถึงเหลือเกิน คิดถึงมากแล้วคิดถึงนาย ฟึบ ฟึบอ่าแล้วก็ทำเป็นประตูครับ ประตูไว้นี่อ่า แล้วก็วางบล็อก บล็อกดินนะฮะฟึบ ฟึบ แล้วก็ ตีบล็อกไม้ ฟับ ฟับ เดี๋ยวผมจำได้มันมันมีแค่เดียวก็คือถ้าเกิดเรากดชิปเนี่ยแล้วตีเนี่ยมันจะฟึบ กดไงนะ กด หืมปกติมันต้องมีตีแยกนี่หว่าเออช่างมันเถอะ เดี๋ยวผมว่าผมจะทำรูเหมืองตรง หลังบ้านตรงนี้ดีไหม เนี่ยประมาณตรงเนี้ย เดี๋ยว ทำโชเวลก่อน ฟึบฟึบฟึบ ฟับ อ่า เฮ้ย ผมลืมปัก ผมลืมเอาท็อตมา เดี๋ยวเราขุดอาจจะอาจจะเจอเองก็ได้ เพราะว่า mod mod pack นี้มัน มันหาแร่ได้ง่ายมากครับ จะพูดว่าง่ายก็ได้ จะพูดว่าหาได้ตามทั่วๆไปก็ได้ จึ๊บ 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 ชุบ ฟึบ อ่ะ มืดแล้ว พอขึ้น มืด มืดในเหมืองนะ เหมืองนี่มืดนะ ผมไม่ใช่ข้างนอกมืดนะ ฟับ ฟับ อ่า แล้วก็ใส่ เอ่อ torch เดี๋ยวเดี๋ยวทำ furnace ก่อน เราต้องทำ torch นะ เราโดยการเราต้อง อืม furnace แล้วก็เอาไม้ หนึ่ง สอง สาม อันนี้สอง ฟึบ เออ เจ้า wooden plank เนี่ยจะสามารถเผาได้ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า นะฮะ ของชิ้นหนึ่งนะฮะ คือเผาได้หนึ่งชิ้นกับอีก ศูนย์จุดห้า ก็คือครึ่งชิ้นนะฮะ ต้องเอาสองอันถึงจะได้สามชิ้นนะครับผม อ่า อันนี้เป็น charcoal นะฮะ ที่ยังไม่ได้เปลี่ยน texture ฟึบ ผมรู้สึกเหมือนเมาส์มันช้าๆไม่รู้ ชึบ โอเค แล้วก็ปัก torch ถ้าเกิดจะหาเหมืองบนพื้นนี้ผมว่าผมก็หาได้นะ แต่มันต้องเดินไกลหน่อย เดินไปบริเวณ เอ๊ะ ที่เราเดินผ่านมามันก็ได้นี่หว่า อ่า ยังยัง ฟับ ฟึบ ฟึบ บอกผมหน่อยได้ไหม ถ้าเกิดว่าเราจะลงไปกับเราจะ เราจะ เราจะอะไรวะ เราจะ อืม เราจะ เราจะเดินทำหาเหมืองเอา อันไหนจะง่ายกว่ากัน ต้องเดินหาดีเนาะ ง่ายกว่าเยอะเลย เหล็กเนี่ย ถ้าเกิดจะขุดหาเนี่ยต้องใช้ดวงใช่ไหม จึ๊บ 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 อืมอืมยังยัง นี่ผมอยู่ที่ Y Y สามสิบแปด แล้ว ยังไม่เห็นร่องรอยของการเจอแร่เลยสักชิ้นนะฮะ พอขึ้น จึบจึบจึบ ผมว่าผมไปเดินหาเอาดีกว่า น่าจะง่ายกว่าเยอะเลย โดยเฉพาะตรงที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะ ที่เราต้องการทองนะฮะ แต่ผมยังไม่เจอโคเลยเนี่ย โคที่มันตรงนู้นนะฮะ อ่า ตรงนู้น ตรงนู้นเป็นเรือ อยากจะไปสำรวจแล้วอะ เดี๋ยวค่อย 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 เดี๋ยวค่อยของยังไม่พร้อม โอเค เราได้ชาโคมาแล้วครับ แล้วก็เผา โอ้ พอดีเลย ใช้ได้ ไม่ใช่ อ้าว อ๋อ นี่นี่ ชึบ เผานะฮะ โอเค จากนั้นก็เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน รูปลักษณ์บ้านหน่อย จึบจึบ จึบจึบ ฟึบ ฟึบ แล้วก็ต้องต้องใช้ทรายในการเผามาเป็น เส้นเล็กๆที่เรียกว่า เรียกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเรียกที่ว่ากระจกหน้าเด็ดอะ กดตรงไหนมันซูมตรงไหนมันออกนะ ลืมกดมั่วแล้วครับตอนนี้ เฮ้ย โดนโดน นี่กดอ่ากด ทีพิมพ์ M พิมพ์ไม่ได้ เอา M ก็ได้อะ M ก็ได้ไม่ต้อง N หรอก ว่าบริเวณที่เราจะหาเหมืองได้มันต้องเดินไปแถวๆเนี้ย ซึ่งผมขอเดินไปสักนิดนึงก่อน ถ้าเจอแล้วค่อยขุดนะฮะ แล้วถ้าเกิดเราไม่เจออะไรแล้วก็เดินกลับนะฮะ โอ้โห แม่งประตูไอ้นี่อีกแล้ว เกลียดเหลือเกิน ประตูแห่งความหลอกหลอน ไม่ว่าเราจะเล่นภาคไหน หรือเราจะเล่นสักกี่ครั้งใน Hexxit เราก็ยังเจอมันอยู่นะฮะ เว้นแต่ว่าเราต้องเอามอดนี้ออกไปจากชีวิตเรานะฮะ เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าอะไร ข้างหน้ามันคืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นเจ้าที่กำนันของวิลเลเจอร์อยู่ปะ ครับ ผมว่าใช่อ่ะ อ่า แต่มันเป็นที่ร้างไปแล้วนะฮะ แล้วก็ เออ ใช่ เราต้องเจอกับ Monster Tower นะฮะ เป็น เป็นเจ้า เป็นจะเป็น tower คล้ายๆ dungeon นะ ให้เราขึ้นไปทีละชั้น ทีละชั้นนะฮะ ซึ่ง แน่นอนครับว่า อ๋อ เบา เบาแกมีสีน้ำตาลเป็นเพื่อนนะ เป็นมิตรเรา โอเค ตอนนี้ไม่มีอะไรเนาะ มันเป็นซากปรักหักพังนะฮะ ที่มันไม่มีอะไรเลย เฮ้ย โอ้โห เจอแล้ว Hexical นี่นะฮะ ดอกไม้ที่สามารถทำชุดเราได้นะครับผม จึบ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 เฮ้ย เจอเหมือง ถ้าฆ่าหมีมัน drop coal ไปเล่นดีมากเลยนะ ทิ้งไป เออจะทิ้งทางนี้ทำไมเนี่ย เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก ไม่ได้ มันวางไม่ได้ โอ้โห ตรงนี้ อู้ ต้องใช้ให้คุ้ม อันนี้มาแล้ว ฟึบ โคตรเกลียดเสียงหลอนเลยฮะ เสียงหลอนในถ้ำ นี่มาแล้ว อ่า เจอเหล็ก อยากได้โคอ่ะตอนนี้ ผมอยากเจอโคมากเลย กระบือด้วยยิ่งดี ทุย จึ๊บ จึ๊บ โอเค อ่า แล้วก็เจอ โคอ่ะ มืด มืด มองไม่เห็นมืด ทำไมเราไม่ตีแล้วมันปักตรงนี้อะ ฟึบ ฟับ อ่า สว่างขึ้นเยอะ ท่านผู้ชมครับ ถ้ามืดแล้วบอกผมด้วยนะ ผมไม่ได้ดูเวลา ใน Minecraft อะนะ ไม่ใช่ในชีวิตจริงนะ จึ๊บ อ่า ก็อย่างที่บอกนะ ถ้าเกิดท่านดูมาแล้วไม่มีการสะดุดหรือตัด หรือแบบกอเลยก็คือผมไม่ได้เอา ผมไม่ได้ตัดนะ ไม่ได้ตัดเพราะว่าจะพยายามให้ดูกันเต็มอิ่มไปเลยนะครับ แบบ แบบไม่ตัดเลยสำหรับ mod pack นี้ อ่า สวัสดีครับคุณหมี ฟึบ อืม ใกล้มืดละ ตรงนี้ ตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นหินนะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ต้นไม้ลอยได้ เดินสักหน่อย เดินสักนิดหนึ่ง อืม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 กระตุกกระตุก ฟึบฟึบ อ่า โอเค ตรงนี้ก็เป็นบริเวณ เวนเวนเวน เหมือง ฟึบ เจอโคอย่างนี้ ผมรู้สึกดีใจมากกว่าเจออย่างอื่นเลยนะ โคเนี่ย ตอนใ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 นตอนนี้นะ ย้ำว่าในตอนนี้ อย่างอื่นผมไม่มั่นใจ หวัดดีเจ้าม้า ม้านี่ก็เป็นของ mod pack นะ ไม่ใช่ของเวอร์ชัน อ่า เผื่อหลายคนงง ตอบ ตอบคำถามไปก่อน จึ๊บ ไกลมืด โอ้ มันไม่ไกลอะ มืดละ ไป กลับก่อน เดี๋ยวค่อยมาลงใหม่ ฟึบ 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 ครับ ฟึบ ไปแล้ว ชื่อ ดึ๊บ โอเคครับ ต้องรีบเดินกลับบ้าน ไม่งั้นไม่ทันการ สวัสดีครับ ลุงหมี สีน้ำตาล ชึบ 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 อ่า ต้นนี้ ต้น ต้นดอกแพรวพราวนะฮะ ชึบ ชึบ เดี๋ยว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  ต้องรีบไปให้ทัน ผมว่าม็อบสปาอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย เฮ้ย เลยเปล่า เลยเปล่า อย่าถามว่าเลยเปล่า เลยแล้ว ชึบ ถึงบ้านแล้ว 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 ฟ้าบ ฟึบ ฟึบ ไป นอน ฟับ
โอ้
ชวบเอาละครับผมก็เดี๋ยว part นี้ผมขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมก็ยังไงก็ part หน้าเนี่ยถ้าเกิดผมว่าผมได้ของเกาะเต็มตัวแล้วผมจะไปสำรวจเจ้าเรือลำนั้นนะฮะแล้วก็เรือลำนี้นะฮะ แต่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 ลำนี้ผมว่า part หน้าน่าจะไปได้แน่ๆครับ แล้วผมก็สำหรับวันนี้ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกดกดไลค์และกดแชร์นะครับผมแล้วก็ส่วน ใครที่อยากเออให้เพื่อนดูด้วยก็อย่าลืมกดแชร์นะครับแล้วก็สิ่งที่ผมลืมไม่ได้คือกระทืบไลค์นะฮะขอร้อยไลค์ ขอแค่ร้อยไลค์ก็พอใจแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมเป็นเบาหวานนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับวู้ วู้